สวัสดีครับน้องชาว YouTube วันนี้พามาชมรุ่นใหญ่อีกแล้ว รุ่นคุณปู่คุณปู่ เจ้าศักดิ์พัฒนาครับนี่ เทเลอร์ก็คุณปู่เหมือนกันหน้ายาวครับ กำลังจะมาเทียบท่ารับรถแล้ว คุณปู่ ศักดิ์พัฒนาครับ ประจำบ้านลุงปุงครับหน้างานวันนี้ก็อยู่ที่ บ้านลุงปุงอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่เจ้าคุณปู่มารอรับรถเกี่ยวแล้ว เกี่ยวใบซ่อมใบครับเป็นสีสันของ พิถีชาวรถเกี่ยวครับ ขับโดย หัวหน้าขาวครับ หน้าเกี่ยวก็ราวๆประมาณสามเมตรครับ โอ้หน้านี่ลงเลยเมื่อกี้ เป็นหลุมเลยนะครับนี่ตรงนี้ตรงมุม ข้าวก็ไม่ถึงครึ่งอุ้มครับบิดสบายเพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้ เครื่องก็น่าจะเป็น บี จี ครับ เป็นคุณปู่ยังไม่ขึ้น เจ โอ เหมือนเพื่อน ต้นไม้ก็เยอะครับนุ่นมาจากฝั่งนู้นเมื่อกี้ มีแต่ต้นไม้เลย หน้างานก็ข้างชลประทาน บ้านลุงปุงครับ นี่ก็ใช้กระบะคันหนึ่งครับเนี่ย แล้วก็ดัมเล็กคันหนึ่ง นี่ครับเจ้าคุณปู่ที่เด็ดเลย น่าจะราวๆสามสิบสี่สิบปีแล้วครับนี่ ยังแบกเจ้าศักดิ์พัฒนาสบายๆเลย เดี๋ยวให้คนขับตัดหัวงานกันนะครับเดี๋ยวมาต่อคลิปกัน อ่ะวนกลับมาแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ห้านาทีครับ ไปเรื่อยๆครับเจ้าคุณปู่ ไม่เร่งไม่รีบไม่เค้นครับ คนขับก็ขับไปด้วย ซ่อมได้ด้วยครับ หายากครับแบบนี้ อ่าเก็บริมกันนาครับเนี่ย ก็จะเหลือประมาณนี้ครับ โอ้เกี่ยวไซโค้งเลย ริมเส้นก็เป็นเจ้าของนาครับนี่ เจ้าของนาเก็บเอง
ลงไปกันนั้นเลย